สรุปแล้วพระพุทธเจ้าตรัสว่าการปฏิบัติที่ไม่ผิดสามอย่างนี้มันรวมอยู่ในนี้หมด ปฏิบัติสามอย่างนี้ไม่ผิด และมันจะเกิดผลชาคริยาตื่นก็คุณจมอยู่ในโลกียะมาตั้งกี่ปีคุณไม่เคยตื่นจากโลกียะเลย แต่พอมารู้ตัวอ๋อ โลกียะมันหลอกเราไปหมุนวนอยู่ในโลกอบายแล้วก็เลิกมาตื่นแล้วไม่เอาแล้ว ตื่นนอกจากตื่นแล้วหนีมาเลยหลุดโลกนั้นมาเลยหลุดพ้นมาแล้วไม่เอาแล้วโลกนั้นไปหลงอยู่ในโลกกามรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสไปหลงอยู่ในโลกธรรมหลงอยู่ในลาภยศสรรเสริญโลกีสุขอีก แล้วก็ล้างมาอีก มันก็อัตตาทั้งนั้นแหละ โลกอบายก็อัตตาระดับหนึ่งโลกกามก็มีอัตตาอีกระดับหนึ่งโลกธรรมแปดก็อัตตาอีกระดับหนึ่งจนหมดโลกธรรมหมดกามก็เหลือแต่โลกอัตตาที่เหลือรูปราคะอรูปราคะมานะอุทธัจจะวิจิกิจ อวิชชาคุณก็มาล้างสิ่งที่เหลืออนาคามี นะ นี่มันก็เป็นสูตรเบื้องต้นทำกลางบั้นปลายอยู่ละเอียดละออหมดเลยมันไม่ได้ไปไหน เพราะฉะนั้นคำว่าปฏิบัติไม่ผิดสามข้อนี้คลุมหมดเลย จรณะ15นี่สมบูรณ์เต็มแล้วหลักสูตรนี่ถ้าเข้าใจถ้วน ถ้าเข้าใจถ้วน เพราะมันยังไม่ได้แคบ สามข้อสำรวมอินทรีย์6นี่ยิ่งใหญ่ ตาหูจมูกลิ้นกายใจมีผัสสะเป็นปัจจัย เมื่อคุณแยกนามรูปได้สังขารวิญญาณปฏิจจสมุปบาท ดูมีอายตนะ6มีผัสสะตาหูจมูกลิ้นกายใจผัสสะอยู่เมื่อใด คุณก็อ่านอารมณ์ให้ทันเวทนาในเวทนาแยกแยะเวทนาในเวทนาประชุมองค์ประชุมของตั้งแต่มหาภูตรูปตั้งแต่เพชรนิลจินดาแผ่นดินเข้าของของกูโอราริกะอัตตาจนกระทั่งมาถึงข้างในมันยึดที่นามธรรมมันเป็นอุปาทายรูปมันไม่ใช่แค่มหาภูตรูป ไอ้ตัวยึดจริงๆมันตัวอุปาทายรูป อยู่ข้างในล้างรูปรู้แล้วนั่นแยกนามรูปเป็นแล้ว แล้วมันไปก่ออารมณ์นี่มันยึดเป็นเราเป็นของเราก็อุปทาน นะมันดีไม่ดีมันก็เกิดตัณหาเกิดอยากเกิดอะไรเราก็จะรู้ตัณหารู้มีผัสสะมีเวทนาแยกเวทนาในเวทนารู้จักตัณหารู้จักอุปทาน กำจัดตัณหากำจัดอุปทาน เมื่อกำจัดได้ ภพก็หมดชาติก็หมดโสกปริเทวทุกขโทมนัสอุปายาสะก็หมด ไม่ใช่ภาษาท่องนะปฏิจจสมุปบาท แต่มันเป็นสัจธรรม มันเป็นตัวจริงเรื่องจริงของการปฏิบัติแล้วสิ่งนั้นจะเกิดจริง เพราะฉะนั้นเมื่อฆ่าตัณหาหมดอุปทานหมดเกลี้ยงภพชาติก็หมดไป ชีวิตของคุณจาก ผัสสะ เวทนาเวทนาของคุณกลายเป็นเนกขัมมสิตะ อุเบกขา ฐานอุเบกขาสมบูรณ์เป็นอรหันต์แล้วนี่คุณก็มีแต่อุเบกขามีแต่เมตตา ก็จะมีชีวิตอยู่เมตตาช่วยเหลือโลกโลกานุกัมปายะ อนุเคราะห์โลก อยู่กับโลกไปมีประโยชน์คุณค่าแก่โลกและคุณก็มี อวิชชามันไม่เป็นอวิชชาแล้วในปฏิจจสมุปบาท เป็นวิชาแล้ว วิชามันก็คือความรู้ทั้งหมด มันรู้จักสังขาร คุณจะทำสังขารคุณก็ทำไปสิทำวิสังขารปุญญาภิสังขารอภิสังขารอะไรคุณก็ทำสังขารที่มันเป็นสังขารยอดสังขารดีสังขารที่เป็นคุณค่าสังขารที่ไม่มีบาปสังขารที่ไม่มีกิเลสคุณก็ปรุงไปสิแล้วก็ไม่ได้เผื่อตัวเพื่อตนคุณไม่มีตัวมีตนแล้ว คุณสังขารคุณก็รู้จักสังขารคุณเข้าใจสังขารจริงๆสังขารตั้งแต่กายสังขารจิตสังขารคุณเข้าใจสังขารคุณก็ปรุงไปสิ แล้วไม่ได้เพื่อตนเพราะคุณหมดตนแล้วคุณจะไปเพื่อตนที่ไหนก็เพื่อผู้อื่นไปคุณก็ปรุงสังขารเพื่อผู้อื่น เพราะฉะนั้นเมื่อวิชาแล้วก็มีสังขารเป็นวิสังขารมีวิญญาณที่เป็นวิญญาณสะอาดนามรูปเราก็รู้มีอายตนะเราก็ใช้ นะเหลืออายตนะสอง คือเนวสัญญานาสัญญายตนะกับสัญญาเวทยิตนิโรธซึ่งเป็นอายตนะสองสุดท้ายของพระอรหันต์ พระอรหันต์เนวสัญญานาสัญญายตนะกลายตัวเป็น ตัววิชาไปแล้ว เพราะฉะนั้นก็มาใช้งานอยู่ด้วยมีนิโรธคือกิเลสมันดับสนิทแล้ว สัญญาเวทยิตะกำหนดรู้อารมณ์คุณจะอนุโลมอารมณ์คุณจะ อนุโลมการปรุงแต่ง เวทนาของคุณเท่าไหร่คุณก็ทำได้คุณอนุโลมรู้จักกับเขาไปกับเขาแต่คุณไม่ได้เหมือนน้ำกับใบบอนแล้วมันไม่ได้สูดได้ซับได้ซึมแต่เราก็อนุโลมจำได้ฟื้นขึ้นมาจำได้ แล้วก็เอามาใช้งานเท่านั้นเอง จะไม่ดูไม่ติดไม่ซับอีก ถ้ามันจริงนะถ้ามันไม่จริงระวังนะที่อาตมาพูดไปบางคนระวังระวังมันยังไม่ถึงขั้นนิจจังทุวังสัสตังอวิปริณามธรรมังสังรังสังกุปังสมบูรณ์จริงแล้วระวังมันฟื้นได้แต่มันไม่ฟื้นถ้ามันสมบูรณ์แล้วมันก็ไม่ฟื้นมันสมบูรณ์ คุณก็มีสังขารตกลงปฏิจจสมุปบาทเมื่อคุณเป็นวิชาแล้วคุณยังมีสังขารคุณยังมีวิญญาณคุณมีนามรูปคุณมีอายตนะคุณมีผัสสะ แต่คุณมีเวทนาคุณรู้อารมณ์แต่อารมณ์ของคุณนั้นเป็นเนคขมสิตะอุเบกขาแล้ว ตัณหาคุณไม่มีอุปทานคุณไม่มีภพไม่มีชาติไม่มีโสกปริเทวทุกขโทมนัสอุปายาสะไม่มี ของพระอรหันต์มีอยู่เท่านั้นสำหรับอาศัยเป็นอาลยวิญญาณ เป็นวิญญาณที่อาศัยทำงานให้แก่โลกโลกานุกัมปายะ พหุชนะหิตายะพหุชนะสุขายะ อ้าวนี่แถมอธิบายขยายความไป นะฟังใครฟังมีพื้นฐานฟังก็จะเข้าใจดียิ่งมีสภาวะรองรับแล้ว เร่ง ให้มีอรหันต์เป็นอรหันต์กันเร็วๆนะ เพราะแน่นอนจะเกิดสัมมาทิฏฐิที่แท้จริงแม้กระนั้นพระพุทธเจ้ายังเน้นอีกในข้อ134และ143ว่า นะแม้ข้อ134กับ143เลยนะว่าต้องมีความถึงพร้อมด้วยทิฏฐิสัมปทาซึ่งหมายความว่าความรู้ความเห็นคือทิฏฐิของผู้ปฏิบัติจะต้องมีสัมมาทิฏฐิอย่างครบพร้อมเพียงพอ ไม่ว่าจะเป็นความรู้ที่ผิดจากความเป็นวิชาของพุทธคือพวกมิจฉาทิฏฐิ ไม่ว่าจะเป็นความรู้ที่ผิดจาก ความเป็นวิชาของพุทธหรือความรู้ที่ถูกต้องถูกถ้วน ในวิชาของพุทธ ความรู้ที่ถูกต้องของวิชาของพุทธก็คือสัมมาทิฏฐิว่าเป็นไฉนเช่น ทิฏฐิสอง ได้แก่สัสสตทิฏฐิและอุเฉททิฏฐิ ในพระไตรปิฎกเล่ม17ข้อ179ถึง180ทิฏฐิสามได้แก่อักริยาทิฏฐิ อเหตุกทิฏฐินัตถิกทิฏฐิ ในพระไตรปิฎกเล่ม13ข้อ105ข้อ110ข้อ115เป็นต้น เฉพาะอย่างยิ่ง อัตตทิฏฐิ อัตตทิฏฐิอัตตาเนี่ยอัตตทิฏฐิซึ่งต้องรู้จักจริง ตัวตน อัตตาคือตัวตนต้องรู้จักจริงตัวตน นะ รู้จักตัวตนโดยตรงต้องรู้ต้องมีญาณรู้ตัวตนนี้แม้ที่สุดทิฏฐิ62ในพระไตรปิฎกเล่ม9นี่แหละ ข้อ26ผู้ปฏิบัติต้องมีความรู้ในทิฏฐิส่วนที่เกี่ยวกับอัตตาที่ตนติดยึดจึงจะล้างอัตตานั้นๆได้ที่อาตมาอ้างใน สูตรต่างๆสัสสตทิฏฐิอุเฉททิฏฐิก็ดี ทิฏฐิก็คือรู้ทิฏฐิไงพระพุทธเจ้าท่านให้บอกว่าให้รู้ต้องรู้มิจฉาทิฏฐิ หรือสัมมาทิฏฐิเพราะฉะนั้นทิฏฐิสองได้แก่สัสสตทิฏฐิอุเฉททิฏฐิ ซึ่งเป็นทิฏฐิสองเรื่องใหญ่ของมนุษย์มนุษย์บางคนตรงไปทางนิรันดร์ บางคน ตรงไปทางขาดศูนย์ ศูนย์ชีวิตเดียวศูนย์ ไม่มีอะไรต่ออะไรอย่างนี้เป็นต้น หรือศูนย์ที่อาตมาอธิบายแล้วอัตวาทุปาทานนะมีเชิงศูนย์นะ คนที่ได้แต่อัตวาทุปาทาน ซึ่งอธิบายอัตวาทุปาทานตั้งแต่วันแรกแล้ว นะเพราะฉะนั้นไทยหรือไม่ใช่แต่พุทธนี่แหละชาวพุทธนี่ เป็นอัตวาทุปาทาน อัตวาทุปาทานของชาวเทวนิยมก็อย่างหนึ่งใช่ไหม อัตวาทุปาทานของอเทวนิยมก็อย่างหนึ่ง อัตวาทุปาทานทวน ทวน หลายคนฟังแล้วไม่เข้าใจทวนอีกฟังแล้วก็งงเอ๊ะฟังไปแล้วหรือเปล่า ฟังไปแล้ว อัตวาทุปทานอย่างเทวนิยมนั่นคือ พระเจ้าของเขานี่ได้แต่วาทะ เขาไม่เคยเห็นพระเจ้าจริงไม่สัมผัสพระเจ้าจริงไม่รู้จักพระเจ้าเขาจึงไม่ได้สัมผัสพระเจ้าจริงหรอกวิญญาณอันสะอาดบริสุทธิ์วิญญาณเป็นพระผู้สร้างผู้ ประทานเป็นพระวิญญาณบริสุทธิ์เขาไม่รู้จักเขาไม่มีจริง นั่นคือ อัตวาทุปทานของเทวนิยม เท่านั้นแหละ ทีนี้อัตวาทุปทานของชาว พุทธ ก็คือ ก็ไปคิดว่าอัตตาไม่มี สัพเพธัมมาอนัตตา ตามคำสอนของพระเจ้าลูกพุทธเจ้านะ มีปัญญานะมีปัญญานะพวกที่มีปัญญาส่วนมากนะที่เรียนรู้อยู่เดี๋ยวนี้